ถ้าใครกำลังตามหาจอ 24 นิ้วเนี่ยสำหรับมาเล่นเกมแล้วก็ดูหนังเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ผมแนะนำที่สุดในช่วงนี้เลยก็ว่าได้ Gigabyte G24F2 ครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่อยู่ในราคาที่จับต้องได้ แล้วก็วันนี้ผมจะพามารู้จักโดยที่จะมาแนะนำว่ามันน่าสนใจยังไงแล้วทำไมเราควรซื้อตัวนี้ไปดูกันครับ สำหรับขั้นตอนการแกะกล่อง G24F2 เนี่ยถือว่าเป็นขั้นตอนที่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เพราะว่าตัวของกล่องเนี่ยมีการแพ็คมาอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่อยู่ภายในกล่องอันดับแรกคือคู่มือ ฐานจอ ขาตั้งจอครับ สาย USB Type A ไป B แล้วก็สาย HDMI กับสาย Power อันนี้คือทั้งหมดที่เขาให้มานะครับ และพระเอกของเราคือตัวหน้าจอนั่นเอง ในส่วนขั้นตอนของการประกอบจอนะครับเราจะนำฐานจอกับขาจอเนี่ยมาประกอบกันก่อนโดยดูที่ฟันของตัวขาจอ แล้วใส่เข้าไปในล็อกของฐานจอแล้วก็หมุนน็อตที่ตัวใต้ฐานจอนะครับเราก็จะได้ขาจอที่แน่นหนาแล้วไม่มีการหลุดแน่ๆนะครับหลังจากนั้นก็ถอดตัวจอเนี่ย มาประกอบกับตัว ขาและฐานที่เราเพิ่งประกอบไปเมื่อกี้โดยดูที่ฟันของตัวฐานจอ จะเห็นไหมครับ มีฟันอยู่2อันแล้วมันก็จะมีรูอยู่ตรงหลังจอเนี่ย2รูให้เอาตัวฟันกับตัวรูเนี่ย มา ใส่กันให้ลงล็อก พอประกอบเรียบร้อยเนี่ยเราดันจอให้ชิดกับตัวฐานจอนะครับแล้วมันก็จะ ดังกลึกมันก็จะไม่หลุดแล้วทีนี้เราก็จะได้จอ G24F หน้าตาสุดหล่อเหลา มาใช้งานแล้ว นั่นเองนะครับ ตัวจอเนี่ยสามารถปรับ ในแนวเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เพื่อปรับระดับความสูงของจอแล้วก็สามารถหงายขึ้นหงายลงได้นั่นเองนะครับ สำหรับสเปคของเจ้า Gigabyte G24F2 นะครับจะเป็นจอขนาด 24 นิ้ว Super Speed IPS Panel ที่ความเร็วสูงสุดอยู่ 1 ms สามารถตั้ง refresh rate ได้สูงสุดถึง 180 Hz ที่โหมด Overclock ปรับภาพรายละเอียดได้สูงสุดถึง 1080p กันเลยทีเดียวรองรับพอร์ตเชื่อมต่อ HDMI 2 ช่องและ DisplayPort นะครับ Super Speed IPS Panel 1 ms ต้องบอกเลยว่า เร็วมาก เหมาะสำหรับการเล่นเกม แล้วยังมีภาพที่ค่อนข้างสวยด้วยสีสด ดูหนังได้อีกต่างหาก ปกติแล้วจอเล่นเกมเนี่ยจะไม่ค่อยเหมาะกับการดูหนังเพราะว่า เป็น TN ซะส่วนใหญ่ แต่ด้วยความที่ตัวนี้เป็น IPS แล้วเป็น Super Speed ด้วยเนี่ย มันก็เลยทำหน้าที่กึ่งๆ คล้ายๆ TN แล้วก็กึ่งๆ คล้ายๆกับ IPS พอรวมกันแล้วมันก็เลยเหมาะกับการเล่นเกมแบบจริงจัง แล้วก็เหมาะกับการดูหนังแบบไม่ให้เสียอรรถรสด้วยนั่นเองนะครับ Refresh Rate จะอยู่ที่ 180 Hz สูงสุด โดยที่เปิดโหมด Overclock นั่นเอง แต่ถ้าเราไม่เปิดโหมด Overclock เนี่ย Refresh จะอยู่ที่สูงสุด 165 Hz นะครับ สามารถปรับความละเอียดภาพสูงสุดที่ 1080p รองรับพอร์ตเชื่อมต่ออย่าง DisplayPort และ HDMI 2 ช่องนะครับ สำหรับความรู้สึกตอนเล่นเกมเนี่ยผมชอบมากตรงที่ว่า ไอ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถปรับได้ว่าเราจะเล่นเกมแบบจริงจังไปเลย เน้นความ ภาพแบบ speed สูงๆสามารถจับการเคลื่อนไหวของศัตรูที่รวดเร็วได้อย่างแบบไม่มีความเบลอ หรือ จะยังคงความสวย แต่ยังเหมาะกับการเล่นเกมอยู่ก็ได้นะครับสำหรับการเล่นเกมเนี่ยต้องยอมรับเลยว่า ถือว่าเป็นเรื่องที่ชูโรงจอตัวนี้ก็ว่าได้ ทั้งที่ไปเป็น IPS นะ ตอนแรกผมคิดว่า IPS เนี่ยไม่น่าจะ เหมาะกับการเล่นเกมสักเท่าไหร่ เพราะว่าปกติแล้วภาพ IPS จะสวย แต่ว่า speed ของจอเนี่ยจะไม่เทียบเท่ากับ TN เลยทำให้การเล่นแบบอย่างเช่นเล่น Overwatch ที่เป็นเกมประจำของผมเนี่ย อาจจะไม่ได้แบบดีอะไรขนาดนั้น แต่ว่าด้วยความที่จอตัวนี้เนี่ยเป็น Super Speed IPS อย่างที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้ เลยทำให้มันสามารถเล่นเกมในระดับจริงจังได้ด้วย นะครับ อีกทั้ง เรายังสามารถปรับ ภาพ ผ่านตัวจอเนี่ยให้เหมาะกับการดูหนังได้ด้วย โดยที่แบบไม่สนเรื่อง speed เลย เอาภาพสวยแบบ เน้นคุณภาพของภาพอย่างเดียวก็ได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากทำให้อรรถรสในการดูหนัง ฟังเพลงแล้วก็เล่นเกมเนี่ยสำหรับผมเนี่ยถือว่าแบบ คุ้มค่ามากเลยนะกับราคาตัวนี้นะครับไหนๆก็พูดถึงเรื่องราคาแล้ว ราคาของจอตัวนี้เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 5,990 บาท แต่ว่าผมได้ตัวนี้มาจาก Mercura นะครับในราคา 4,990 บาท แต่ปกติเขาจะขายอยู่ที่ 5,490 นะ ถ้าเกิดว่ามีช่วง ลดราคาพิเศษเนี่ย มันก็จะเหลือ 4,990 นะครับ ถ้าหากสนใจเนี่ย ผมแนะนำไปซื้อได้ตามลิงก์ด้านล่างเลย และนี่คือจอที่ผมแนะนำที่สุด ในตอนนี้ครับ G24F2 จาก Gigabyte ครับ